สวัสดีครับวันนี้พบกับเพลงในรายการภาษาถิ่นใต้วันละคำผมชื่อเด็กชายปรเมศ ศรีแก้วแขวงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 หนูหนุ่ย
จอย
Happy New Year
ไอ้ร้อย
แล้วปักตกใจอยู่ถึงนั่นเลย
ไอ้ร้อย Happy New Year ไม่ว่าได้ยิน
โอ้ Happy New Year ก็หมายถึงว่าสุขสันต์วันปีใหม่
ไม่ใช่ Happy New Year ไม่รู้ไอ้ร้อยแต่ว่าสุขสันต์วันปีใหม่เราจำได้ว่า Happy New Year
ใช่
อ๋อเรารู้แล้ว Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ซึ่งตะสู้แรง Happy New เมียเราไม่สุขสันต์กับเมียไม่
เอ้ย โมแล้วของเรา
ในสู้แรงไอ้บอกที่ Happy New Year
Happy New Year
ว่า Happy New Year
Happy New Year
เนาะ New เมียกับ New เมีย
เอา New Year New Year
เราเรียกว่า
เอา
新年快乐
มาถึงก็ได้เราไว้ควายมือได้เราวันนี้ มีอารมณ์เลยไม่ได้
เราไม่ว่าตู้ดี
เราจิ้นเนียนควายมือมันไม่ถึงเลย
มันเป็นภาษาจีน
ภาษาจีน
จีนนั้นหมายถึงไม่เนียนนั้นหมายถึงปี 快乐มีความสุขรวมมันเป็นปีไม่ค่อยมีความสุข
นั่น
ปะนั้น
อ๋อแต่เด็กรู้ตำนี่ตำ เอาตำเปื่อยไรอะทุก
อ๋อเรากำลังตำตามคำปั้นวันเจ็ดกล้องนายกยิ่งลักษณ์
แล้วก็วับลือ
ก็ว่ารักษาวินัย ไว้เรียนรู้
ไอ้ตัว
เพิ่มพูนปัญญา
สวย
นำพาไทยสู่อาเซียน
โอ้ย อยากจะตีนคนเลย
ตัวเอีย
อาเซียนนั่นเลยแจกตีน
โอ้ไม่ใจเซียนไม่
ไม่รู้
อาเซียนนั้น10 ประเทศมารวมมันเป็นกลุ่มก็ใจหรือไม่
มารวมกันเป็นกลุ่ม
นั่นเอง
โอ้ กันนั่นก็แสดงว่าอาเซียนมันเป็นภาษาหลายภาษา แต่รู้ว่าพูดรู้พูดได้กี่ภาษา
เล่นในสองภาษาเอ้ยสามภาษา
ภาษาไทยก็พูดได้
ภาษา
เอ๊ะเราเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟัง แต่อาเซียน เกี่ยวกับอาเซียนหรือ
ตึง ปันหรือ
อาเซียน อันนี้ทำให้แม่ค้าไม่ปักไข่
ไอ้ร้อย
ไม่ปักไข่พัก
ปันปรือ
อันนี้เราให้ฟัง มีแม่ค้าคนนึง ที่เป็นแม่ค้าขายผัก มาถึงมาโบกรถไว้ไปนัดอำเภอถึงก็มาถึงก็ขี่รถมา รถจอดถึงแกบอกว่า ลูกป้าไปส่งยายที่นัดอำเภอที่ถึงไหนแม่ว่า โอเค
ตึงปันปรือเลย
ก็อันนี้ ถึงกับยายอันก็แกยืนเด้งอยู่แกว่า แล้วโอเคนะไม่ถึงเลยถึงไหนว่าก็บอกว่าโอเคไม่ถึงตกลง แกขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วแกดับปักขึ้น หลังคารถ มาถึงแกก็นั่ง ในรถมาถึงรถแกเลี้ยวสักพักไปถึงบางอัน ไม่ตันตึงเลยนัดโคที่ใหญ่แกโกหลอกฟ้องฟังฟ้องฟัง
แกกอดไปอะ
แกว่าปักจันโอเคกลางนนหมดแล้ว
ไอ้ร้อยปักจันโอเคกลางน้นอะไรแบบรือแล้ว
กานี่แหละ ตึงไหนว่างอันมาตั้งปักจันโอเคได้เหรอปักจันโอเคก็เบอร์เติ้ลเคยบอกเลยว่าโอเคไม่ตึงตกลงถ้าเกิดปักจันโอเคไม่ตึงว่าปักจันตกลงอยู่กลางนนหมดแล้วแหละ
อ๋อปักลงไปปานอยู่กลางน้นมาแล้ว ถึงแกได้ใกล้ไม้เอาวันนั้นปัก
ไม่ตาโชคดีก็ได้ก็แต่อันนี้มันโชคลาย
ปั่นเรือ
ก็พอดีว่าใหญ่แกลงไปเก็บอยู่พอดีแต่ว่า รถ10 ล้อมันเจียว แต่ว่ารถ10 ล้อมันเจียวไม่พอมันเหยียบปักใหญ่ติดล้อไปกัน
มากมาย
โอ้ เนียนเลย เนียนแจ๊กแจ๊กเหมือนกับ
เนียน ไอ้ยะ
ไม่ต้องจ่ายเครื่องปั้นน้ำปั้นเลย
แหมเอ้ย
เนียน
เราเรียนภาษาอื่นมาร่องภาษาแล้ววันนี้มาภาษาถิ่นใต้ของเรามั่ง
โอ้ไอ้ครูดำเสนอเราแก๊กควัน
โอ้วันนี้นุ้ยจะมาเสนอคำว่าโอโอไม่ถึงฟังยกตัวอย่างประโยคเช่นเปดานโรงเรียนชั่วคราวฉันปอเต้โอหมดแล้วไม่ถึงเปดานโรงเรียนชั่วคราวฉันปอเต้ฟังหมดแล้ว
น้อยไม่โลลองร่มปอนได้ไม่โลลองกิติกรได้ยินไหม อ๋อไม่ตักตีก่อน
วันนี้นุ้ยจะมาเสนอคำว่าโอโอไม่ถึงฟังยกตัวอย่างประโยคเช่นเปดานโรงเรียนชั่วคราวฉันปอเต้โอหมดแล้วไม่ถึงเปดานโรงเรียนชั่วคราวฉันปอเต้ฟังหมดแล้ว
ไม่ตักตี โอ้ลองกิติกรได้ยินแล้ว แต่แค่ว่า ไม่ต้องพูดก็ได้แค่ว่าได้โยอาคารไหม วัดต้นไม่ตัก
อ๋ออาคารไม่ที่เขากำลังสร้างอยู่นะ
มันเลย
เก๋เจ๊แล้วเมื่อก่อน
แกเจ๊
ต้นไปตักอิดแล้วแหละ
ไปเติบต้นไปตักนี้
อ่ะนุ่งไก่อยู่นุ่งไก่
น้อยเคยเขาเคยเลย
อ่ะเนี่ยนู่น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 
น้อย เอ๊ะเราตุ๊ดตุ๊ดเราตุ๊ดตุ๊ดเอ๊ะเราตุ๊ดตุ๊ดหลอกกันนะเราตุ๊ดตุ๊ดเราตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยแก
อันอันก้อย
ไม่รู้เลย
อันก้อย
ไม่รู้ วิ่งไปปอน
ไม่โหลดถุงไม่รู้
ดูเลย
แลดีดีที่
ไอ้เราตุ๊ด เฮ้หลอกกันดิเราตุ๊ดตุ๊ด ไอ้หลอกกัน หลอกคอกันหลอกคอกัน
ไอ้ร้อยก้อยลาวน้อยจะช่วยหรอมั้ย
เห็นเลยเต็มตาเลยไม่รู้ตัวเลย
ไม่จำแล้ววันนี้เราต้องเดี๋ยวมันว่ามันไปวัดแหลมทรายหรอ เดี๋ยวเราตามไปแล้วว่าทำไมกัน
ไม่ต้องตามไปนี่โยล่างไอ้เอง
ไม่ช่วยไอ้ร้อยก่อนเนี่ย
เอาวะ ไม่ต้องรีบบอกนะ
สำหรับวันนี้เราต้องคนก็ลาไปก่อนพออาทิตย์หน้านี้ หมดรายการ1 วันวันศุกร์ เนื่องจาก ปฏิ ไอ้ คนดีวะ ตากลองไว้ก่อนไปร่วมกิจกรรมที่ช่วยน้อง
เอาว่าต่อว่าต่อบ้าเลย
คือ ค่อยเที่ยงค่อยสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนพบกันได้ไหมใน วันศุกร์ที่พบกันลาวเพราะว่าหน้าวันหมดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี